ก็สายมูแหละก็มอม้ามันก็มีหลายมอม้าเหมือนกัน
เออ
แต่ว่าไม่รู้เหมือนกัน <laughs> มอมิวมอมิว
อ่ะแล้วมอมิวเป็นยังไงของมอมิว
happy ครับก็ก็ตามที่คอมเมนต์ไปเลยก็รักกันดีครับผม
เออ แปลว่าตอนตอนแรกตกใจไหมอ่ะเพราะว่าพอเขาทำนายมาแล้วคือมันกลายเป็นว่าคนโยงมาที่เรากันเยอะมากเลย
ตอนตอนแรกก็แบบเหมือน ตอนแรกที่ผมรู้ครับเป็นเป็นคนที่รู้จักส่งมาให้ แล้วก็เลยลองคลิกเข้าไปดู แล้วเหมือนที่ที่คุณหมอเขาดูอ่ะเป็นคนอื่นด้วยนะ ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดเหมือนเป็นแบบเป็นถ้าเป็นผู้สาย
อ่าอ่า
สำหรับลูกค้าท่านใดที่
ผู้ชายผู้ชาย
อ่
มีบัตรแล้วนะค
อ่ะเป็นเป็นรอ
า
รับขึ้น
เรือ แต่ถ้ามอมาเป็นผู้ชายผู้หญิงแต่บางคนก็แบบ
สำหรับลูกค้าท่านใดที่มีบัตรแล้วนะครับ ขึ้นสู่ด้านบนโรงละครได้เลยนะครับอีก
ตีความอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าอ่ะงั้นเราแบบ
สิบ นาทีการแสดงด้านบนจะเริ่มแล้วนะครับ
เราเราเคลียร์ฝั่งเราแล้วกันว่าฝั่งเรารักกันดีจริงๆอะไรเงี้ยครับ
ประตูด้านบน ประตูด้านบนจะปิดทันทีนะครับ
คือก็เลยเข้าไปตอบเพื่อให้แบบชัดเจนไปเลย
จะสามารถเข้าสู่ที่นั่งได้ตามช่วงเวลาที่เหมาะสมเท่านั้นนะครับ
ชัดเจนไปเลยก็เดี๋ยวแบบคนว่าเอ้ยมิวตุลเป็นยังไงบ้างนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ก็อยากบอกว่า
เออเออเออ
happy ครับ
เออแล้วแล้วคุยกับคุณตุลบ้างไหมคะ
เขาเป็นคนเขาเป็นคนส่ง
คุณตุลคุณตุลรับรู้ข่าวสารบ้างไหม
เขาก็ส่งให้ผมดูเดี๋ยวแหละ <laughs> รู้ก่อนผมอีก
หมายถึงเขาส่งให้เพื่ออะไรเพื่อแบบว่าเอ้ยยังไงเหรอ
เออเนี่ยเขาแบบเห็นมีคนเขาไปเดากันนี่อะไรเงี้ยก็เลยเข้าไปดูว่าเป็นยังไง
อืมจริงๆด้วยความที่เราก็เชี่ยวชาญทางด้านศาสตร์พวกนี้เราได้มีไปเช็คไหม
ก็ไม่มีอะไร เอาจริงๆนะ
อ่ะเช็คเช็ค
เช็ค
จริง
<laughs> ก็ไม่มีอะไรไม่มีอะไรครับผมก็ที่บ้านก็ดูให้อยู่แล้ว
อ่า
อ๋อ
<laughs> ไม่ต้องไม่ต้องให้คนอื่นดูให้หรอก
เอ้านี่เจอเจอเครียดอีกเจอทักอย่างนี้ก็เครียดเลยดิ
อะไรนะครับ
เจอทักอย่างนี้ก็เครียดเลยดิ
เจอทักคือคือตัวผมอะไม่ค่อยเครียดหรอกแต่ว่ากลัวแบบเหมือนหลายๆคนเข้าใจผิดครับแบบแฟนๆก็รู้สึกว่าโอ๊ย
สำหรับลูกค้าท่านใดที่มีบัตรแล้วนะครับรีบขึ้นด้านบนโรงละครเลยนะครับ การแสดงด้านบนกำลังจะเริ่มแล้วนะครับ
ทำไมต้องมีคนมาเข้าใจผิดด้วยอะไรเงี้ยก็
หลังจากการแสดงเริ่มจะสามารถเข้าสู่ที่นั่งได้ตามช่วงเวลาที่เหมาะสมเท่านั้น
ก็อยากจะบอกเรื่องการดูดวงที่บ้านก็ถนัดเหมือนกัน
แล้วที่บ้านว่า
นะครับ
ไม่น่ามีปัญหา
ที่บ้านเขาก็ตกใจไหมครับ
อ๋อที่บ้านไม่ที่บ้านเขาไม่ซีเรียสเลยครับที่บ้านเขาก็ดูของเขาอยู่แล้วแหละ
จริงๆมิวรู้สึกไงพอพอพอมันมีอักษรย่อใหม่แล้วมันก็มีคนเข้ามาเมนว่าเป็นเราแน่นอนอ่ะเหมือนเขาเหมือนเขาค่อนข้างมั่นใจเอออย่างเงี้ย
<laughs> ดูอยู่แล้ว อ๋อ ก็คือไม่รู้เหมือนกันชื่อมิวอาจจะเดาได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยมั้งครับก็เลยแบบเหมือนเล็งมาก่อน
เดี๋ยวนะเพื่อน
<laughs> มันมีมอม้าใครบ้างอ่ะ
คุณแม่เดียว
มีพี่มิวนิษฐา
ชื่อมิวก็จะจะ หรอ
มิว
มันก็มีไม่กี่
มีหลายมิวแล้ว
มันก็มี
มอม้ามีใครบ้างอ่ะ
มอมา
อะอย่าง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 ล่าสุดเราไปดูดวงของของเราเองเขาว่ายังไงบ้าง
ของเราเองเขาว่ายังไง
ก็ดีครับผมก็ส่วนใหญ่ก็จะดูเรื่องธุรกิจมากกว่าว่าอ่าตอนนี้ที่เปิดมาเนี่ยทิศทางมันไปทางไหนบ้างก็หมอดูก็บอกโอเคมากๆก็เลย happy ครับ
อ่าแต่ไม่ได้ดูดวงความความรักว่าแบบยังไง
คือคือเรื่องเรื่อง
แต่งเมื่อไหร่เลิกดียังไง
เรื่องดวงความรักก็ได้แม่เขาดูตั้งแต่ตอนนี้แล้วแหละตั้งแต่ตอนแรกแล้ว
แล้วมันมีข่าวว่าตัวพี่มิวเองจะมีการเลื่อน
เลื่อน
จัดงาน
เรื่องงานแต่งใช่ไหมครับคือคือด้วยความที่งานแต่งแต่แรกอะยังไม่ได้ลงวันเลยว่าส่วนใหญ่เขาก็ต้องไปดูฤกษ์ก่อนแต่ก็เหมือนแบบยังไม่ได้มีเวลาไปนั่งดูฤกษ์เลยครับนี่นี่ล่าสุดเพิ่งไปดูฤกษ์ตั้งศาลที่คลินิกมา
อ่า
ธุรกิจ
ดู
ก็เป็นธุรกิจไปเลย
<laughs> เลยเลยยังเลยยัง
ดูเรื่องอื่นก่อนอย่างเงี้ย
เลยก็เองก่อน
เออ
บวงสรวงตั้งศาลอะไรนี่ไปยืนพนมมือตั้งศาลนี่
อ่ะแล้วอย่างเลิกแต่งมันประมาณไหนที่เราไปดูคร่าว
คือคือตอนแรกคิดว่าน่าจะช่วงปลายปีครับแต่คิดว่าเหมือนถ้าตอนเนี้ยมันกลางปีแล้วมันอาจจะเตรียมตัวไม่ทันก็คิดว่าถ้าเร็วสุดคงช่วงต้นปีหน้าแต่ว่าอาจจะต้องแบบขอไปดูฤกษ์ก่อนครับว่าเมื่อไหร่ดี
ๆอืมอย่างข่าวนี้มันกระทบความรู้สึกเราสองคนไหมอ่ะ
แต่ว่าพอ
อะไรนะครับ
กับข่าวนี้มันกระทบความรู้สึกเรา
มันกระทบความรู้สึกไหมคะ
เราสองคน
ผมผมมันไม่ค่อยของเขาก็เหมือนเหมือนผมก็เล่าให้เขาฟังแล้วแหละว่าเออมันเป็นยังไงบ้างคนเขาก็ตีความไปได้หลากหลายแบบแหละมอม้ามันก็ได้หลายมอม้าเนาะก็เลยรู้สึกว่าไม่มีอะไรหรอกแล้วก็ไอตัวคอนเทนต์เองที่คุณหมอเขาดูมาก็ไม่ใช่ความจริงก็ไม่ใช่เราด้วยแหละแต่คนบางทีเขาอาจจะแบบเหมือนเห็นพาดหัว
อ่าอ่า
อืม
แล้วก็อาจจะตีความไปเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ว่าก็คือพอเลื่อนการแต่งมันก็เลยเออคนก็ยิ่งแบบเป็นห่วงเป็นใยกันเยอะขึ้น
ใช่คนก็ยิ่งแบบ
อ๋อก็ก็ขอบ
อยากบอกอะไรแฟนๆที่เขาแบบว่าเขาก็ตกใจเหมือนกันนะ
อ๋อก็ต้องต้องบอกว่าขอบคุณมากๆเลยที่คอยเป็นห่วงครับผมแล้วก็ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่ารักกันดี happy จริงๆช่วงนี้ก็โฟกัสเรื่องเรื่อง เรื่องงานครับผมแล้วก็โฟกัสเรื่องกำลังจะหนีเที่ยวอีกแล้ว
เออ
ก็ก็ดูแบบ <laughs> ดูดูตารางโรงแรมอยู่ว่าไปพักโรงแรมไหนดีอะไรอย่างเงี้ย
แป๊บนึงนะเธอจะฮันนีมูนก่อนแต่งงานไม่ได้เหรอ
<laughs> คือคือปัจจุบันนะ นึกภาพไม่ออกเลยถ้าฮันนีมูนจะเป็นยังไง เหมือนฮันนีมูนกันทุกสองเดือนอยู่แล้ว
เออโอเคนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณนะครับขอบคุณนะครับ
อ่ะแล้ววันนี้พี่ตุลไม่มา
คนสุดท้ายจริงๆนะ
ไม่ว่าไม่ว่าถ่ายรูปกับพี่ตีก่อนเออ
พี่มิวต้องพี่พี่มิวต้องผมครับอ่า ยกเลยครับพี่มิว
ไม่ได้เขา